พี่น้องจ๋าสวัสดียามเช้าพี่น้องเป็นน้ำแข็งเบิดเบิ่งยอดกุหลาบข่อย เช้านี้ลบสองพี่น้องจ๋า ปากกะห้าวพี่น้อง ถ้าเลสุติโบราณปานปากก็ห้าว สิไปขูดรถไปขูดรถไปส่งเมลานี่ไปโรงเรียนป้าเสียงข่อยแหบพี่น้องจ๋า ต้นเดือนเมษา ต้นเดือนเมษาพี่น้องจ๋า ไปขูดรถก่อน เฮ้ยหนาวแห้งพี่น้อง เบิ่งรถข่อยเป็นน้ำแข็ง พวกเจ้าคิดเบิ่งอยู่เมืองไทยฮ้อนสงกรานต์หมู่ข่อยเป็นน้ำแข็ง พี่น้องเบิ่งรถข่อย ถ้าเบิ่งสิเปิดได้บ่ จะเปิดได้ไหม อ่ะเปิดได้อยู่แข็งเบิดนี่ แข็งคือดื้อเบิด บ่แข็งแต่คน ว่าคนอยู่ในอัน บอนเมื่อพี่น้องกระจกรถได้นี่ อ่าเปิดเต็มที่ความร้อนเต็มที่เลย ต้องออก เวลามันเป็นน้ำแข็งนี่ต้องมาขูดก่อนเวลาพี่น้องก่อนสีนั่นเพราะว่าคันซั่นมัน ขับไปบ่ได้บ่เห็นหู ต้นเดือนเมษายายกลม ต้องมาขูดน้ำแข็ง <laughs> ว่าแม่ข่อยเอาเมียนหรือเตของขูดน้ำแข็งอ่ะ ใช่ไหม คิดว่าได้พี่น้อง แม่โอ้โอ้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ข่อยบ่เอาเมียนพี่น้อง จะเอะ <laughs> โอ้ยอันนี้ข่อยกระตก เอาข่อยคือเป็น I love you จังซี่ I love you too much จังซี่ มาเด้อ มาขูดน้ำแข็งซอยข่อยนะพี่น้องจ๋าพี่น้องเมืองไทย ขูดแล้วเอาไปใส่อันนั้นบ่ เอาไปใส่อ่ะ น้ำฮิลูบอย พี่น้องมาดอกหมากเชื่อดีที่ข่อยไปขายงามๆน่ะ ตอนนี้แข็งหมดเลยพี่น้องถ้าเกิดลักษณะนี้ หน่วยสิบ่ติดเด้อพี่น้องแข็งแล้วบัดนี้ยามละลายมามันสิโลนมันสิหน่วยสิ บ่ติดเพราะว่าดอกมันเจอแข็ง เอ่อหลายปีเป็นจังซี่คือกันบางปีก็ผลไม้ ผลไม้บ่หลาย ผลไม้ก็ขึ้นราคาเนาะมันบ่หลายเนาะ เกษตรกรก็ ก็สิ คือว่าอิหยังล่ะตั้งราคาเองเนาะแต่ว่าซุมที่ เขามีของอ่าของปกนะพี่น้องมีเห่าปกจังซี่ก็ก็โอเค ซุมที่ปลูกประจำก็โอเค แต่เฮาปลูกกินนี่ติหมากแอปเปิลข่อยอ่ะ นี่ล่ะลางปีบ่ได้กินย้อนเหตุการณ์จังซี่ล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมา ขูดน้ำแข็งเด้อพี่น้องจ๋าเช้านี้ ข่อยเอาขวดน้ำไว้ข้างนอกพี่น้อง เอาขวดน้ำไว้ข้างนอก เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งเลยขวดน้ำมัน ใส่เอ็น ตีนไก่มาเนาะ มือก็เริ่มแข็งแล้ว สิได้ใส่เบ็ด มือใส่เบ็ดจะให้เป็นแข็งอย่างสี่เด้อแข็งหมดเลยขนาดบ่แข็งกันยังหนาวมือใส่เบ็ดนะ ลบสอง เนี่ยกรมเจ้าพายหมู่ข่อยมาเบิ่งหยังวะจี เบิ่งน้ำแข็ง ข่อยอยู่เมืองไทยข่อยก็ก่อนข่อยสิมาอยู่นี่ข่อยก็บ่เคยเห็นเงื่อนล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ขับเองขูดเอง รีดเองเติมน้ำมันเองล้างเองถูเองรวยลายเอง ดีเนาะเขาจะว่าบ่เขาว่าดีนะเฮ็ดเองไหม เฮ็ดเองอยู่แนวอยู่นี่ อยากหยังก็เฮ็ดกินเอง อยากได้ลูกก็เฮ็ดเองพี่น้อง ไม่ให้เฮ็ดให้เฮ็ดเองหมดเลย เลี้ยงเองพร้อม <laughs> ข่อยเลี้ยงเองทั้งสามคน <laughs> บ่ไปจ้างเขา <laughs> อันนี้คือที่มาทำกันเอง <laughs> นี่พี่น้องอันกระจกจังซี่มันต้องขูดพี่น้อง ป้าดมือข่อยแข็ง นี่มันต้องขูดเป็นจังซี่คันบ่ขูดกะติดเครื่องลงไปพี่น้อง ติดเครื่องประมาณอ่ะ สิบกว่าเหยียบยี่สิบนาทีมันสิละลายเนาะครับติดเครื่องไว้แต่ว่าแล้วแต่รถเด้อพี่น้องรถคัน รถเอ่อ อีกหนึ่งข่อย คันพิหารแล้วขับไปทำงานน่ะ มันเป็นรถแต่นั้นเนาะ เปิดบ่พอหานาทีพี่น้องมันก็ละลายเองเลย อันนี้รถรถของข่อยอันนี้มันเป็นรถรุ่นรุ่นเก่า แต่คนขับไม่แก่นะจ๊ะ <laughs> ยังมีหนาวมาพอเล่นมาหัวอยู่ข่อยก็ได้หนาววันนี้ เอาหนาวจนชิน หนาวจนชินวินจนเซ่อ นอนยังละเมอเพื่อคิดถึงเธอไม่หายเอาละพี่น้องข่อยสิพาไปเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งสวนแข็งข่อย ให้ข่อยขูดซะก่อนเนาะ พี่น้องจ้ายอดกุหลาบข่อย แข็งแข็งคือดื้อเลยเด้นี่พี่น้อง เบิ่งแข็งไปหมดเลย มาสิพาไปเบิ่งกุหลาบพันปีแข็งบ่ พี่น้อง กุหลาบพันปีสมชื่อจริงๆ เพราะว่า หนาวจังไดความสวยเขาก็คงที่พี่น้องจ้า ดอกทิวลิปก็แข็ง มีแต่แนวของแข็งๆนะคะ โอ้ยเดือนเดือนสี่แล้วนี่พี่น้องเดือนเมษายนหิมะก็ตก ทุกอย่างก็แข็ง อันนี้ยอดปงไหม อันนี้ยอดเดินโบตันข่อยกำลังปรุง ไปเบิ่งใบกระเทียมแข็งพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งของแข็ง ข่อยหุ้มผ้าให้กล้วย หุ้มผ้าให้กล้วย เพิ่นว่าพี่น้องว่าข่อยอั่นคือหุ้มผ้าให้กล้วยบ่คือบ่หุ้มให้ผัวให้อั่นผักลืมผัวเพิ่นน่ะว่า คือบ่คุมผัวเพิ่นน่ะพี่น้องมันแข็ง หุ้มจังได ผัวอยู่ในเฮียนเนาะบ่ได้หุ้มยากนะ พุ่นน่ะโอ้ยแข็งหมดเลย ดูสิดอกทิวลิปข่อยก็แข็งน่ะแดงใจวายอยู่พุ่นน่ะนี่พี่น้องเบิ่ง แม่คะนิ่งเขานอนหมู่พวกเจ้าว่าอยากเบิ่งน่ะนะ มันมาอยู่หม่องนี้ล่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแข็งขนาดไหนก็ความเหม็นก็คงที่นะพี่น้องไม่มีกลัวนะ นี่เบิ่งข่อยหุ้มผ้าให้ลูกข่อย ลูกหลา แม่หุ้มผ้าให้ลูกนี่เห็นป่ะพี่น้องจ้าเอเบบี้ดอนบอกกับลูก ลูกผักลืมผัว พุ่นน่ะลูกข่อยนอนหุ้มผ้า เบิ่งนี่พี่น้องความแข็งอันนี้มากับบลูเบอร์รี่กระเทียมป่าแข็งเดี๋ยวพี่น้องจ๋าดูสิอันนี้ผักติ๊บฝรั่งก็แข็งนะคะ แม่คะนิ่งขนอนโอ้ยเนาะ อ่อนไว้สวยเจอแข็งอ่ะกระเทียมป่า เด้ย เจอของแข็งแล้วอ่อนไว้สวยปานข่อยอะโลด <laughs> มือข่อยอ่อนไว้สวยพี่น้อง เจอของแข็งไปบ่เป็น <laughs> โอ้ยเนาะ แข็งบ่ถึกยามเนาะ หิมะตกบ่ถึกยามต้อง เป็นจังไดก็ต้องทำใจเนาะพี่น้อง เอ้ยแม่สตรอเบอรี่ข่อยก็แข็งคือดื้อกีดีอยู่เอาเลยเด้อพี่น้องพาพี่น้องว่ามาของแข็งเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้น้ำน้ำอันนี้ข่อยก็แข็งพี่น้อง อันนี้ข่อยกล้าหมดเลยเด้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> มาแก้วเล่นของแข็งน้ำข่อยบ่นี่ เป็นน้ำแข็งเลยอันนี้ข่อยกล้าผักซี่จีนผักซี่ลาวผักของปลอมในกระถางนี่ขอหมวกแค่แม่ข่อยกล้าของเบิดแต่ของน่ะแข็งบ่เกิดดอกอันนี้ ใบง่า ของแข็ง ไปเด้อพี่น้องไปก่อนมานี่ ข่อยก็สิแข็งแล้วบัดนี้มือเริ่มเย็นแล้ว แข็งของแท้เบิ่งอันนี้ดอกกุหลาบข่อย มันสิบานให้บ่พี่น้องมันเจอของแข็ง แต่ใบกะหวานดีดีพี่น้องแข็งหนาวบ่ย่านเลย ใบกะหวาน บายบายจุ๊บจุ๊บพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาส้มมาแย่งน้ำกันเด้อพี่น้องมาแย่งแม่คะนิ่งขนอน อ่อนซ่อนของแข็งน้ำกันกับข่อย บายบายโชคดีมีสุขเด้อพี่น้อง